สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลักแก๊สกระบี่ครับคลองม่วง นี่เราตกปลากับบังแมน เพิ่งจะได้สองหางวันนี้ ได้มงแก้มบางสองหาง สะพานนี้ก็เป็นสะพานท่าเรือส่งแร่ส่งน้ำมันปาล์มนะครับ ของบริษัทโชคพนา ก็ปลายสะพานห่างจากฝั่งประมาณ 800 เมตรครับ อยู่ที่หาดคลองม่วงกระบี่ครับนั่นคือเขางอนนาคนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็มีคลื่นครับนิดหน่อย เป็นโหลนเป็นเดิมครับ
เป็นหลูนเป็นหลีนเป็นหลาน
ปลาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
มีแต่คนกิน
นั่งเงียบนะครับฝั่งนู้นเป็นเกาะห้องป่าเกาะนั่นเป็นเรือที่จะมารับแร่รับน้ำมันนะครับ น่าจะเข้าวันจันทร์พรุ่งนี้ คุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ